เสนสินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับหลายท่านก็คงใจจดใจจ่อนะครับก็นับถอยหลังเหลือเวลาไม่กี่วันกันแล้วนะครับที่จะถึงวันตัดสินนะครับในคดีที่เราติดตามให้กำลังใจกันมานะครับแล้วก็ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับทางสื่อเล็กสื่อใหญ่นะครับก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็มีการนำเสนอข่าวนะฮะประเด็นสำคัญต่างๆนะฮะซึ่งล่าสุดนะฮะก็มีเรื่องของเป้นะฮะที่ทาง ลุงพลเนี่ยได้ขึ้นเขานะครับในช่วงนั้นก็เป็น กระแสที่สื่อมีการทำสกู๊ปนะซึ่งก็แนวบอกว่าเนี่ยลุงพลเตรียม เตรียมเป้ไว้เองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับในสื่อที่มีการนำเสนอแล้วก็พี่น้อง YouTube มีมีการนำเสนอในเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว บางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็ในช่วงที่ลุงพลก็เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้นะฮะในรายการดังด้วยนะครับความจริงที่ ลุงพลได้พูดถึงเป้ขึ้นเขาครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังแอดบัตนะครับแอดบัตที่ได้พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ลุงพลกลับเตรียมเอากระเป๋าสีน้ำเงิน ที่ใส่เสื้อผ้า ขนมและรองเท้าไว้ข้างในมาจากบ้าน เพื่อเตรียมจะใส่ให้น้องทำให้ตำรวจครอบครัว รวมถึงสังคมสงสัยว่า ลุงพลรู้ได้อย่างไร ว่าน้องชมพู่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ครับก็เป็นสกู๊ปนะครับที่สื่อใหญ่นะครับได้ทำสกู๊ปนี้ขึ้นมานะครับส่วนความจริงที่ลุงพลได้ไปพูดนั้นนะครับที่เคยออกไปพูดในช่วงของ การออกรายการของโหนโหนกระแสนะครับบางช่วงบางตอนนะฮะ ได้พูดชัดเจนตรงนี้ครับ
รองเท้าเด็กบนภูเหล็กไฟ
อืม
แล้วชาวบ้านทุกคนเตรียมตัวที่จะขึ้นไปดูรองเท้า ซึ่งเราไม่รู้ว่ารองเท้าคู่นั้นเป็นของใคร
อืม อืม
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ แต่ตอนที่เราเตรียมของที่จะขึ้นไปดู ปรากฏว่าพ่อ
อืม
นำกระเป๋าเป้ที่มีเสื้อผ้ามีของกินอะไรต่างๆ มายื่นให้ผม
เออ
ผมยังสงสัยว่าทำไมเขาไม่ยอมขึ้นไปกับทีมค้นหา
ครับ
ซึ่งถ้าตามนิสัยของพ่อแม่เนี่ย แค่ได้ข่าวว่าเจออะไรบางอย่างเนี่ย ที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ย
ต้องไปแล้ว
มันต้องไปแล้วครับ ยังไงก็ต้องไป ถ้าเป็นผมเนี่ยร้อยทั้งร้อยผมก็ต้องไป ผมถามคนหลายคน
เออ
ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครปฏิเสธการไปหาไปดู
แต่วันนั้นพ่อแม่ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นครับ
แต่เอากระเป๋ามาให้เราขึ้นไป
ใช่ครับ
เอาเสื้อเอากางกงเกงให้เรียบร้อยหมด
ครับนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางลุงพลได้เคยออกรายการโหนกระแสได้พูดเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาฟังเรื่องของนะแอดบัตนะครับได้พูดประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังแอดบัตนะครับได้พูดเรื่องราว ของเป้กระเป๋านี้ครับ
คุยกับบัตรเรื่องอะไรเรื่อง ประเด็นกระเป๋าเนาะกระเป๋า ประเด็นกระเป๋าที่ลุงพลเอาขึ้นเขาวันนั้นก็มาจากไหนกระเป๋าตัวนี้ก็ เท่าที่ผมรับทราบมาไม่ใช่ลุงพลเป็นคนเตรียมกระเป๋าวันนั้นเนาะ ลุงพลรับที่หน้าบ้านหน้าบ้าน ของเจ้าแม่ล่ะหน้าล่าม่านเนาะตอนนั้นก็เตรียมกำลังกันอยู่กำลังก็เยอะนะกำลังเตรียมกำลังที่หน้าบ้านของเจ้าแม่เป็นอีกหนึ่งคลิปมันเนาะอีกหนึ่งคลิปมันก็ขออาทิตย์นี้ก็เรื่องกระเป๋านี่ก็เรื่องประเด็นกระเป๋าเนาะมันนี่ก็ <coughs> ตอนที่ผมเข้าใจมันนี้คือตามนี้นะครับตอนนี้ก็คือเป็นความจริงตอนนี้เป็นเสร็จเซตความเป็นจริงตอนนี้ก็โอเคตามนี้คือว่า กระเป๋าคือโมเดลเป็นคนเตรียมเนาะเตรียมนั่นแหละ เตรียมเตรียมเพื่อจะขึ้นเขาแต่โมเดลไม่ได้ขึ้นเหมือนกันเนาะ โมเดลไม่ได้ขึ้นเหมือนกันก็ให้ลุงพล เป็นคนเอากระเป๋าขึ้นเหมือนนั้นเนาะครับเนาะ ก็ขอแก้ครับขอเอามาออกมาบอกนะว่ามีสื่อสื่อใหญ่บางช่องเนาะ สื่อใหญ่บางช่องไปนำเสนอว่าทำไมลุงรู้ว่า ไอ้ตุ๊กตาไม่มีเสื้อผ้าเนาะถึงเตรียมเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋ามีถึงเสื้อผ้าไปด้วยนะ ผมนี่ก็ผมว่าไม่ไม่ใช่ลุงคนลุงพลคนเตรียมนะกระเป๋าขึ้นเขาวันนั้นครับ เป็นคนในครอบครัวแหละที่เตรียมให้เนาะ ลุงพลแค่ถือขึ้นไปแค่นั้นเนาะ ก็สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากประเด็นเรื่องกระเป๋าก็ไม่ใช่เป็นประเด็นเท่าไหร่เนาะแต่ก็อยากให้แก้ข่าวตรงนี้ครับก็มันไม่ใช่ความจริงเนาะ สำหรับเรื่องเสื้อผ้าเรื่องผลไม้ต่างๆมันก็มันก็ต้องเอาไปใส่อยู่แล้วว่าคนไปหาคนหาเด็กหาตุ๊กตาเนาะหาตุ๊กตาตัวนี้นะคนนี้นะก็ ก็คืออะไรก็มันต้องเตรียมของมันหมดทั้งน้ำทั้งอะไรขนมอะไรต้องเตรียมไปให้เพราะคิดว่าเด็กจะอาจจะรอด หรือไม่รอดต้องเตรียมไปก่อนนะว่าตัวนี้ก็เรื่องเสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่เนาะเรื่องนี้ก็นะ แต่ก็อยากให้สื่อออกมาแก้เลยเนาะแก้ข่าวนี้ด้วยว่า คนนำเสนอไปอย่างนั้นมันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มุมของความเป็นจริงเนาะ ไม่ใช่ลุงพลเป็นคนเตรียมด้วยซ้ำไปกระเป๋าใบนั้นนะกระเป๋าเป้ใบนั้นครับน้องนี่แหละผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะ ก็เห็นมีกระแสมาวันนี้เรื่องกระเป๋าเป้แล้วก็ เรื่องเป้ก็อยากให้สื่อใหญ่เขาแก้ตัวนี้ให้ก็ เห็นบอสนาทีว่าจะคุยกับในนักข่าวที่ลงพื้นที่เนาะว่า ช่วยแก้เลยให้หน่อยว่าผมก็ดูแล้วว่าเออมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อความจริงตัวนี้ก็ไม่ใช่ความจริงเนาะตัวนี้ก็ครับกระเป๋าตัวนี้ก็เป็น โมเดลนะโมเดลที่ ดาวอังคารนะตัวนี้ก็เป็นคนเตรียมแล้วก็ ในครอบครัวแหละเตรียมเนาะแต่ไม่ใช่ลุงพลแน่นอนครับเตรียมตัวนี้ก็ ทำไมผลไม้อะไรถึงเน่าถึงอะไรก็ผมคิดว่า มันต้องเตรียมหลายวันแล้วเพราะว่าเขาต้องตามหาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองเนาะ สงสัยจะเตรียมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าสิบเอ็ด สิบสองหรือเปล่าประมาณนี้แหละ เตรียมไว้มันถึงมันหลายวันแล้วมันอยู่ในกระเป๋าคงไม่ได้เอาออกนะแต่นี้ก่อนมันเป็น มันเป็นเรื่องปกติในการที่จะค้นหาต่างๆก็ต้องต้องเตรียมของอยู่แล้วนะ ยาอมยาดมยาหม่องยาที่ปฐมความอะไรเรื่องไอ้ปฐมพยาบาลเนี่ยก็ต้องเตรียมไปด้วยตอนนี้ก่อนเนาะเวลาขึ้นเขาตามหาตุ๊กตาตัวนี้ขอ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่อยากให้สื่อแก้ตรงนี้หน่อยครับนั่นแหละที่บอกว่าทำไมลุงพลรู้ว่า ตุ๊กตาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าทำไมถึงเตรียมเสื้อผ้าขึ้นไปให้ล่ะ นี่มันผมบอกแล้วว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมตัวนี้เนาะ เรื่องเตรียมพวกกระเป๋านะครับประเด็นเรื่องกระเป๋านะครับ ก็เมื่อคืนเห็นเม้นต์มานะเห็นคอมเมนต์มาถามผมก็เข้าใจก็ตอบไปอยู่ว่า เรื่องกระเป๋าพี่เรื่องกระเป๋าเอ๊ะกระเป๋าอะไรเนาะกระเป๋า กระเป๋าผมก็ยังไม่เข้าใจไม่ได้ดูสื่อเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ดูก็ก็ตอบไปว่าไม่ใช่ ลุงพลมันก็นำขึ้นเองครับนำขึ้นจริงแต่ว่าไม่ได้เตรียมให้ลุงพลไม่ใช่คนเตรียมครับตัวนี้ก็ ไม่ใช่ลุงพลที่เป็นคนเตรียมกระเป๋านะครับเนาะส่วนจะเป็นใครต้องก็ ก็ต้องหาคำตอบเองครับสื่อก็หาคำตอบเองโซเชียลก็หาคำตอบเองสำหรับว่าแต่ผมรู้แล้วล่ะใครเตรียมให้นะผมสำหรับผมรู้แล้วต้องเป็นคนใน ในบ้านของไอ้ผู้เสียศูนย์นั่นแหละในบ้านนั่นแหละเป็นคนเตรียมแน่นอนครับตอนนี้ก็ครับเนาะเรื่องประเด็นเรื่องกระเป๋านี่ก็ครับเนาะ ก็ออกมาตอบให้มันนี่ก็นี่คือความกระจ่างความชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็ที่มันยัง ไม่ชัดเจนว่าว่าการนำเสนอของสื่อนี่แหละคือตั้งผมก็เคยย้ำตลอดว่าตั้งสื่อใหญ่สื่อเล็กแหละเวลาจะนำเสนอแต่ทำหัวข้อต่างๆนี่ก็ ให้ดูว่าจริงไหมไม่จริงไหมเนี่ย จะดูอย่าอย่าดูที่ปลายเหตุครับ ต้องกลับมาดูที่ต้นเหตุด้วยว่าใครเป็นคนเตรียมให้ตัวนี้ครับคุณต้องมาถามไม่ใช่คุณจะไปดูที่ปลายเหตุอยู่ที่บนเขาเออทำไมลุงพล รู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าก็เลยเตรียมกระเป๋าขึ้นไปผมก็ตอบว่าไม่ใช่ กระเป๋านั้นไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมขึ้นครับกระเป๋านะครับเนาะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเลยเป็นคนเตรียมเตรียมมาหลายวันแล้วล่ะเพราะว่า ทั้งเสื้อผ้าทั้งอะไรเขาต้องเตรียมมาอยู่แล้วการค้นหานะค้นหาต้องเตรียมไว้ไม่ใช่ข้อสังเกตผิดอะไรปกติอะไรต่างๆเรื่องนี้ครับเรื่องกระเป๋าครับประเด็นเรื่องกระเป๋านี้ครับก็เป็น อีกคลิปหนึ่งที่ให้ความกระจ่างสะบัดออกมาพูดให้ความกระจ่างเลยเนาะให้ความกระจ่างนี่ก็ความกระจ่างขึ้นมาเรื่องกระเป๋านี่ก็เนี่ย ก็เป็นตามนี้ครับจริงครับสำหรับผมคิดว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอนที่ผมพูดมานี่เป็นความจริงครับเพราะว่า ผมก็ได้สอบถามนะสอบถามมาตั้งแต่นู่นได้คุยกับชาวบ้าน ชุดที่จะเอากระเป๋าขึ้นเหมือนกันครับนี่ใครเป็นคนเอาขึ้นก็รู้มารู้ที่หลังตัวนี้แหละคือว่าเออกระเป๋านี่ก็เป็นคนในบ้านเตรียมให้เนาะ แต่มันลุงพลเอาขึ้น กระเป๋าขึ้นไปวันนั้นก็เนาะแต่ไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมกระเป๋าครับตัวนี้ก็ ก็สื่อใหญ่ก็แก้ข่าวให้หน่อยนะครับตอนนี้ก็ให้สื่อใหญ่แก้ข่าวตรงนี้ให้หน่อยว่ามันไม่ใช่ความเป็นจริงเลยครับเนาะ ที่ว่าลุงพลเป็นคนเตรียมกระเป๋าขึ้นแล้วลุงพลรู้ได้ไงว่าตุ๊กตาไม่ได้ใส่ เสื้อผ้าถึงเตรียมเสื้อผ้าขึ้นไปนี่ก็เป็น ของคนใน บ้านผู้ เสียศูนย์นั่นแหละผู้สูญเสียแหละที่ เป็นคนเตรียมนะสำหรับผมคิดว่าเขาเตรียมมาหลายวันแล้วล่ะเขาเตรียมในกระเป๋าของในกระเป๋าก็นะครับทั้งมีขนมนมอะไรต่างๆนะตรงนี้ก็ เขาไม่ใช่แปลกเรื่องอะไรหรอกตรงนี้ก็ แต่ไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมขึ้นครับกระเป๋าใบนั้นนะครับ ผมย้ำครับตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ครับเนาะเรื่องกระเป๋าครับ ก็อยากให้สื่อก็แก้หน่อยตรงนี้ครับเนาะเพราะมันเป็นการมีการเข้าใจผิด สังคมเกิดความเข้าใจผิดไปอีกนะตรงนี้ก็เรื่องนี้เพราะมันไม่ใช่ความจริงคุณไปดูที่ปลายเหตุว่าลุงพลเป็น พายเป้ขึ้นไปคิดว่าลุงพลเป็นคนเตรียมก็ อย่าไปมองแค่จุดนั้นครับ มองจุดที่เริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนก่อนจะขึ้นนะใครเป็นคนยื่นให้ตอนนี้ครับเนาะนี่ นี่นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เนี่ย ก็ได้ยินว่ามันไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมกระเป๋านี้ครับเนาะกระเป๋าใบนี้ที่ขึ้นเขาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาหกสามเนาะในวันที่สิบสี่พฤษภาหกสามของเขานะ ส่วนว่าของในกระเป๋าก็จะมีอะไรบ้างเพราะเราก็ไม่รู้แต่ก็คนเห็นว่ามี ว่ามีอะไรเนาะตอนนี้ก็มันอาจจะเตรียมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดละ เตรียมของตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วที่ค้นหาแล้วล่ะ เขากลัวว่าตุ๊กตาคนนี้อาจจะหิวถ้าเจอก็จะได้ทานอะไรกันบ้างตัวนี้เนาะทานน้ำทาน ของอะไรบ้างตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเรื่องกระเป๋าครับและขอย้ำนะครับ ไม่ใช่ลุงพลคนเตรียมกระเป๋าขึ้นครับกระเป๋าใบนี้นะครับเนาะสื่อใหญ่แก้หน่อยนะครับแก้ข่าวตัวนี้ก็มันเป็นข้อเท็จจริงที่ สังคมเข้าใจผิดไปหลายอย่างแตกประเด็นออกไปเยอะครับตัวนี้ก่อนจะเป็นช่องไหนก็ โอเคก็ฝากด้วยในคลิปนี้เนาะเพนกอกก็ ช่วยหน่อยสื่อใหญ่ก็เมื่อลงพื้นที่แล้วก็ช่วยแก้หน่อยตัวนี้ก็เรื่องนี้ก่อนนะครับเนาะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สังคมยัง เข้าใจผิดๆครับเข้าใจลุงผิดอยู่ตัวนี้ก่อนเนาะเรื่องกระเป๋ากระเป๋าที่ขึ้นเขานี่ก่อนนะครับเท่าที่ผมรู้รับทราบมาก่อนนะครับเป็นการแตกประเด็นออกไปหลายๆอย่างเนาะสื่อตัวนี้กันนะครับเนาะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เราครับแอดบัตแอดเบนซ์นะครับผ่านทางช่องเบนซ์กกอกครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึงสื่อเนาะ เรื่องกระเป๋านี่ครับเรื่องกระเป๋าก็ช่วยนำเสนอเนี่ยมันในทางที่เป็นจริงเขาจะจริงหน่อยตัวนี้ก่อนนะเท่าที่ผ่านมาก็สังคมเขายังสับสนกับเรื่องที่กระเป๋าขึ้นเขาเนี่ยตัวนี้ว่ากระเป๋าขึ้นเขาของที่ลุงพลเอาขึ้นมานั้นครับเนาะตัวนี้ก็ความชัดเจนนะครับไอ้บัตรออกมาพูดในคลิปนี้ครับเนาะ
เราได้ฟังนะครับมุมมองหลายๆฝ่ายด้วยกันนะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้หลายท่านใจจดใจจ่อนะครับก็ร่วมเป็นกำลังใจโดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหลายท่านที่เข้าไปชมคลิปในส่วนต่างๆนะครับก็ได้ย้อนรอยคิดถึงเรื่องราวนะครับสิ่งไหนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเข้าไปคอมเมนต์นะแล้วก็แจกแจงรายละเอียดต่างๆถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ย ความเข้มข้นนะก็ยิ่งเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปพี่น้องส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า รับรู้ข่าวสารนะครับจากอยู่ที่บ้านจากทางสื่อสื่อใหญ่นะฮะแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากช่องยูทูบเบอร์นะครับที่มีการนำเสนอช็อตตอน ช็อตแล้วก็บวกถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญหลังจากที่พี่น้องได้ติดตามเรื่องราวมาสามปีกว่าๆนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เสน สินรินทร์สเตชัน